ปี 2026 นี้โลกแห่งซูเปอร์คาร์ได้กลับมาระเบิดความเร้าใจอีกครั้งกับการกลับมาของตำนานอย่าง Dodge Viper 2026 รถสปอร์ตอเมริกันที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่หลงใหลในพลัง ความเร็วและเสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ V10 อันทรงพลัง Dodge Viper รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงการต่อยอดจากความสำเร็จในอดีต แต่เป็นการยกระดับสมรรถนะให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมอย่างแท้จริง ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีภายในที่จะทำให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามแข่งทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งภายนอกของ Dodge Viper 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ดุดันมากขึ้นตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่เฉียบคมและโค้งเว้าอย่างมีมิติ ช่วยให้รถดูมีความสปอร์ตและปราดเปรียวมากขึ้น ส่วนหน้ารถมาพร้อมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่ช่วยระบายอากาศเข้าสู่ห้องเครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไฟหน้าเป็นแบบเลดเต็มระบบพร้อมเทคโนโลยี Adaptive Light ที่สามารถปรับมุมส่องสว่างตามการเลี้ยวของพวงมาลัย ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาและแข็งแรง เพื่อรองรับแรงบิดอันมหาศาลที่ส่งมาจากเครื่องยนต์ นอกจากนี้ฝากระโปรงหน้ายังมีช่องระบายอากาศคู่ขนาดใหญ่ ช่วยลดความร้อนของเครื่องและเพิ่มแรงกดอากาศให้กับล้อหน้า ส่วนท้ายรถมีดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์และท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่ที่ให้เสียงคำรามสะเทือนใจในด้านสมรรถนะ Dodge Viper 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ V10 ขนาด 8.4 ลิตร แต่ได้รับการปรับแต่งใหม่ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดเสริมพลัง ทำให้กำลังสูงสุดพุ่งขึ้นถึงกว่า 800 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดกว่า 900 นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Dual Clutch ถูกออกแบบมาเพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วภายในเสี้ยววินาที การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำได้ภายในเวลาเพียง 2.6 วินาที และความเร็วสูงสุดแตะระดับ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อนล้อหลังได้รับการปรับจูนให้เกาะถนนได้แน่นขึ้นด้วยระบบ Launch Control และโหมด Track ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถใช้พลังของเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Suspension ที่ปรับความแข็งและนุ่มได้ตามโหมดการขับขี่ รวมถึงระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกจาก Brembo ที่ให้พลังการหยุดรถได้มั่นใจแม้ในความเร็วสูงภายในห้องโดยสาร Dodge Viper 2026 ได้รับการออกแบบใหม่หมดให้มีความหรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุภายในใช้หนังแท้อัลกันตาราและคาร์บอนไฟเบอร์ผสมผสานอย่างลงตัว เบาะนั่งแบบสปอร์ตที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยโอบกระชับผู้ขับในทุกจังหวะขององค์การเข้าโค้ง หน้าจอแสดงผลขนาด 12 นิ้วระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบสามารถปรับแสดงข้อมูลการขับขี่และโหมด Performance ได้อย่างละเอียดพร้อมระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Harman Kardon ช่วยเติมเต็มประสบการณ์ในการขับขี่ให้เหนือระดับ พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบท้ายตัดหุ้มหนังอัลกันตาราพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ อย่างครบครันส่วนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนก็ถูกพัฒนาให้ทำงานเงียบและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Dodge Viper 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบตรวจจับวัตถุรอบคันระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้อง 360 องศาเพื่อช่วยให้การขับขี่มีความปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น โดยเฉพาะในความเร็วสูงที่ต้องการความเสถียรสูงสุดราคาของ Dodge Viper 2026 เปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 220,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 8 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีระดับ Supercar ที่มอบให้ Dodge ตั้งเป้าชัดเจนว่ารุ่นนี้จะไม่ใช่เพียงรถสปอร์ตธรรมดา แต่เป็นการแสดงออกถึงตัวตนของผู้ขับ ที่ต้องการความแตกต่างความแรงและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร Dodge Viper 2026 จึงเป็นรถที่ผสมผสานความคลาสสิกของอเมริกันมัสเซิลเข้ากับเทคโนโลยีแห่งอนาคตได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องยนต์อันทรงพลัง เส้นสายตัวถังที่ดุดันหรือภายในสุดหรูมันคือการกลับมาของตำนานที่พร้อมท้าทายทุกสนามแข่ง และสร้างประสบการณ์ขับขี่ที่ไม่มีวันลืม หากคุณคือคนที่หลงใหลในพลังและเสน่ห์ของ Supercar จากแดนมะกัน Dodge Viper 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดของยุคนี้